เค พี พี Labour News
วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอภัยศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมหารือและแบ่งกลุ่มเป้าหมายสถานประกอบกิจการ ที่จะเข้าส่งเสริมโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในการเข้าส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาววิไลวรรณเหลืองทองอาราม นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ และนางณัฐยาธงทอง เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงข้อตรวจพบและข้อเสนอแนะจากการตรวจสอบภายในครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามกฎระเบียบป้องกันมิเกิดข้อผิดพลาดซ้ำในประเด็นเดิม ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร นายกิติพงษ์ ทีฮ่อน นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเปิดอบรมโครงการอาสาสมัครประกันภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานคปภ.จังหวัดกำแพงเพชร และประชาสัมพันธ์ภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องวนาลีโรงแรมชากังราว ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนางสาวสิพัฒกร ชูกร ผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน นางสาวอภัยศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการ สำนักนายกรัฐมนตรี นายพีระทองโพ และผู้ตรวจราชการกระทรวง ตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของคณะผู้ตรวจราชการเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่ หนึ่ง ณ ห้องประชุมทุ่งเศรษฐีชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรและร่วมประชุมพิจารณาคัดเลือกอาสาสมัครแรงงานดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงแรงงานกำหนดจังหวัดละหนึ่งคน เพื่อเข้ารับเข็มเชิดชูเกียรติและใบประกาศเกียรติคุณ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอภัยศรีเรืองราช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิบกาแฟแชร์ความคิดครั้งที่ สาม ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ส่วนราชการได้โอกาสพบปะและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ร่วมพูดคุยการทำงานโดยมีนายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิด ณ วัดพระธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐและเอกชนร่วมกิจกรรม นายภาวิกาทองฤทธิ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบกิจการ อุตสาหกรรมเรื่องแต่งตั้งคณะทำงานตรวจประเมินโครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบกิจการ อุตสาหกรรมจังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมอุตสาหกรรมจังหวัดกำแพงเพชรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายอุทัยสอนเทศ อุตสาหกรรมจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน นายสิทธิชัย แร่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการพัฒนาสถานประกอบกิจการต้นแบบ ระบบบริหารและการจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานสู่อาเซียน และโครงการปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับยุวแรงงานก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน เพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัยและอาชีวนามัยของประเทศ Safety Thailand ให้ครอบคลุมทุกภาคส่วน ประจำปี พอศสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า โดยประชุมทางไกล Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายศักดิ์สิทธิ์ ตุลาธรผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเป็นประธาน นายศรีสุพรรณ วงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยนายทิติภูมิบุญมา นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ออกตรวจตามแผนบูรณาการตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบกิจการ ที่จ้างแรงงานต่างด้าว ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเขตพื้นที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน สี่ แห่ง ประเภทเกษตรและปศุสัตว์ รวมลูกจ้างทั้งหมด สามสิบสาม คน ต่างด้าว ยี่สิบเจ็ด คน คนไทย หก คน โดยสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องแก่นายจ้าง ผู้ประกอบการในพื้นที่เกี่ยวกับการจ้างแรงงานต่างด้าว และการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ถูกต้อง รวมทั้งประชาสัมพันธ์ถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากการตรวจดังกล่าวยังไม่พบนายจ้างผู้ประกอบการมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานแต่อย่างใด วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวไพศรีเหลืองล่าสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธี นางสาวไพศรีเหลืองล่าสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบออนไลน์ผ่านทางช่องทาง Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ